ต้องบอกว่าหมู่บ้านนี้จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพิ่นก็ได้การแจ้งเตือนนะครับว่าเอ๊ะน้ำมูลมันคือขึ้นสูงแห้งทนอตอนนี้เพิ่นก็เลยมีการแจ้งเตือนมายังจังหวัดอุบลราชธานีและก็ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยศูนย์บริหารจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนหนาครับก็ขอให้จังหวัดอุบลราชธานีฮะแจ้งเตือนประชาชนนะครับให้เร่งขนย้ายสิ่งของและก็อพยพมายังที่ปลอดภัยเนื่องจากแม่น้ำมูลตอนนี้นี่ขึ้นอย่างเร็วกันเลยครับ นายชัยรัตน์ศรีโนนทองครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสามจังหวัดขอนแก่นครับและกับผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนหน้าหรือกอนชนะครับเพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าระดับแม่น้ำมูลนะฮะที่จังหวัดอุบลราชธานีณตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานแห้งนะครับทำให้น้ำล้นตลิ่งนะฮะฝั่งอำเภอวารินชำราบเก้าสิบสองเซนติเมตรและก็เหลืออีกแปดเซนติเมตรครับกะสีเท่ากับระดับริมตลิ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะฮะทั้งนี้นะฮะก็เกิดจากฝนตกหนักครับในพื้นที่นะฮะตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาคาดการณ์ว่าระดับน้ำนะครับก็ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องได้พี่กุ้งและก็มีนะฮะระดับน้ำสูงขึ้นอีกนะครับอีกหนึ่งเมตรกับอีกเก้าเซนติเมตรในวันที่สิบสองตุลาคมที่สิฮอดนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเช่นนี้นะครับพื้นที่ลุ่มต่ำนะฮะในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและก็เขตอำเภอวารินชำราบนี่ได้รับผลกระทบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นฮะเพิ่นก็ได้ขอให้จังหวัดอุบลราชธานีครับได้เตรียมความซอยเหลือประชาชนและก็แจ้งเตือนประชาชนสองฝั่งริมแม่น้ำมูลนะครับให้เร่งขนย้ายทรัพย์สินและของมีค่าขึ้นมายังที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับต้องบอกว่าภาพรวมนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบอกว่าสิเป็นแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแน่เล็กน้อยและกะนะฮะสิต่ำกว่าตลิ่งที่อำเภอโขงเจียมอยู่มากนะครับกะสิทำให้น้ำมูลนี่ไหลได้สะดวกแต่ทางด้านน้ำชีกับแม่น้ำมูลนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเช่นกันนะครับแต่กะมีการน่วงน้ำไว้นะครับที่เขื่อนราศีสไลด์เพื่อบ่ให้ไหลมาสมทบที่น้ำชีจังหวัดอุบลราชธานีร่วมทั้งก็ขอให้นะครับทั้งเขื่อนนะฮะได้ประเมินและก็บริหารจัดการน้ำให้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ